เฮ็ดหยัง
เมื่อย
อยู่ห้องหลายก็เมื่อยบ่
โอ้ย อยู่ห้องที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันตั่ว
เฮ็ดหยัง
บ่ได้อยู่ได้เซาเลย หายใจก็บ่อิ่ม
หยังเกาะ
หายใจบ่อิ่ม
เป็นจั่งใด กินบักโมบ่ ผิดบักโม หายใจบ่อิ่มพี่น้อง
แม่น
ก็เลยมาสูดอากาศข้างนอก
สิบ่ตายก่อนลูกซะเดะ
ฮะ
สิบ่ตายก่อนได้เห็นหน้าลูกซะเดะ
ติ ฮ้วย คือเว้าจั่งซั้น
แน่นหน้าอก
แม่นแล้วเจ้าของผิดบักโมก็ไปกินบักโมนะพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ ลงมาสูดอากาศครับผม แค่ว่าผิดบักโม กินบักโมหลายไปนิดนึง เพิ่นบ่ถือกันกับบักโม เพิ่นคิดอยากกินบักโม เพิ่นก็เลยซื้อบักโมมากิน แน่นหน้าอึกว่าซั่น บักโมเขาใส่ยาบ่น้อ ฮะ อ๋อ บ่ไหว ไปบ่ไหวก็ไปหาหมอ ปะ
สู้ๆ
ฮะ
แม่น หายใจบ่ออก
บ่แม่นบักโมเขาเจ้าใส่ยาหลายบ่น้อ
จัก เขาเจ้าฉีดยาบ่
กินหยังบ่ระวังปากจั่งซั้นล่ะเนาะ
เจ้าจะซื้อไหม
เอ้า เจ้าอยากกินเด้ บ่ซื้อก็เครียด หึ ลองบ่ซื้อเบิ่งแหน่ หน้าบูดหน้างอพี่น้อง ฮะ <laughs> กินแล้วเป็นจั่งใดอาการ แน่นหน้าอก ธรรมดาก็แพ้บักโมอยู่แล้ว มันร้อนนั่นแหล้ว ซัดได้ซัดเอาแหล้ว
กินบ่เบิดเด้ กินสามเปียงหนึ่งกินสามชิ้น
เด้
บ่ได้กินเบิด อิหยังอะ ซื้อ20 บาทกินสามตอน
เด้ เป็นจั่งใด มาสูดอากาศข้างล่าง บ่มีคนดอกพี่น้อง เขาเจ้าขึ้นบ้านหนีโควิดหมดแล้ว เพราะว่า
ผู้ใดลงเฮียน
เพราะว่าตอนนี้ก็เนาะ ห้ามออกจากบ้าน
จะกินเด้อพี่น้องบักโม
เอา ลางคนเขาเจ้าก็บ่ผิดเนาะ เจ้าก็ได้ เจ้าผิดแม่นแล้ว เจ้าผิดบักโมเจ้ายังกิน บรรยากาศ นั่งอยู่หน้าตึก บ่มีไผดอก บ่ได้ไปใกล้ชิดผู้ใดพี่น้อง ลงมาจากห้องเมื่อกี้ มานั่งสูดอากาศ ช่วงนี้กักตัว กักบริเวณ บ่อยากไปไส อยากอยู่เงียบๆ เพียงเราสองคน
ข้อยอยากอยู่หลายๆ คน ข้อยบ่อยากอยู่นำเจ้าสองคน
ก็ไปติล่ะ ตลาด ไปบ่ ข้อยสิพาไป ฮะ
บ่
อยู่หลายๆ คน ไปบ่
หลายๆ คนบ่แม่นอยู่พี่อยู่น้อง บ่แม่นอยู่สองคน
ก็ซั่นก็ไปห้าง ไปบ่
ข้อยหมายถึงอยู่นำพี่นำน้อง
ก็นั่นล่ะ อยู่กับพี่กับน้อง
ห้างบ่มี ข้อยบ่มีพี่น้องอยู่ห้าง
เอา พี่น้องร่วม
ร่วมโลก
ไปบ่ล่ะ
บ่มีเงินไปซื้อเพิ่น
บ่มีเงินก็ไปนั่งเล่นเอา รับ บรรยากาศดีดี ฝนเพิ่งตกลงไป ฝนเพิ่งตกพี่น้อง
ฝนตกแล้วก็เอา
เอา เก็บบรรยากาศหน้าตึกไหมมึง พู้นล่ะ นี่ลานจอดรถนะครับ อันนี้บ่แม่นรถตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารถตาหน่อยหลายปานนี้ก็คือยังสิดีนะพี่น้องนะ
พาพี่น้องไปเบิ่งมิม
ฮะ
พาพี่น้องไปเบิ่งมิม
เบิ่งมิมบ่ อุ้ย มิมเนาะ ไปเบิ่งมิม
ไปเบิ่งมิม พี่น้อง
ไปเบิ่งมิมกันครับผม ไปเบิ่งผึ้ง เผิ้ง เผิ้ง เบิ่งผึ้ง เผิ้ง โอ้ เห็นบ่ตอดตาข่อยบ่เฮ้ย โอ้ เห็นบ่ อ๋อ โอ้ บ่เห็นดอก มันมืด มันมืด มันมืด
บ่เห็นบ่
จะขึ้นแล้วบ่ ขึ้นห้องแล้วบ่ ไป ปวดท้อง
ฮ้อน
ดิ ไป เออ ฮ้อน ไป
พุ้นน่ะ
เพิ่ง
ทั้งหมดไง
ห้ามไง ไป ขึ้นห้อง ไปกับแพรวา
แล้วมันสิลามลงมาเลย
เออ
ล็อกรถหรือบ่
ล็อกแล้ว เดี๋ยวมันก็สิยึดตึก
ฮ้อนบ่ตา
บ่ หนาว ตาแล้วว่าหนาว ฝนตก โอ้ย เหงื่อแตกเลยแพรวา เดินไหวไหม อยู่ดากของพี่เนาะ ฮะ อยู่ดาก ยันไงหลังเนาะ
เปิดบ้าน
ฮะ
เปิดบ้านให้ก่อน กุญแจเจ้าก็เปิดง่าย กุญแจข้อยก็เปิดยากเจ้า
ล็อกไหม โอ้ย หล่นแล้วนะ เปิด โอเคพี่น้อง ฮ้อนครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับผม ก็แปลว่า ก็ย่างสำรวจห้องอยู่นี่ละ หมดมื้อย่างอยู่นี่เป็น วันนี้ถ้าย่างอยู่นี่ฮอดชัยภูมิแล้วครับผม จะย่างมา จะย่างเล่นอยู่นี่ เฮ็ดบะเล็กกิ๊กก๊อกอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มาลองกองแกงอยู่นี่ล่ะ งองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งเก่งกองแล้วมาลองกองแกง มับ มือสังหาร อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ มันบาป อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันบาป ฆ่าฮอดยุงพี่น้อง คือเก่งแท้ ฆ่าฮอดยุงมันนี่ มันบาปนะ ให้มันกินเลือดเรา ล้างไม้ล้างมือครับผม ทำความสะอาด อาจสิไร้สาระเนี่ยคลิปนี้พี่น้อง ล้างขา
โอ้ ขาหยังกะดอกเบี้ย
<laughs> โอเคครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ